ไป ครับผมสวัสดีฮะวันนี้เรามาให้ชมกันสั้นๆนะครับไม่ยาวจากที่เห็นไปเมื่อกี้นี้คือผลงานจากเรานะครับ AZC Original นะครับหรือการจูนกล่องเนี่ยเราใช้ชื่อว่า AZC Reflash อี ซี ยู Tuning ครับวันนี้อีกหนึ่งผลงานครับกับเจ้า Porsche นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าใครที่ติดตามผมอยู่หรือใครที่ไม่เคยติดตามเนี่ยครับจะบอกไว้เลยว่างานเนี่ยบางทีเรามีทุกวันนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาทำคลิปนะครับให้ท่านได้ชมวันนี้เพลินจังหวะดีนะฮะก็งานไม่แน่นเท่าไหร่จะมาให้ชมอีกหนึ่งคันล่าสุดครับกับเจ้า Cayenne Coupe E Hybrid นะครับซึ่งรุ่นนี้บอกเลยว่าจูนแล้วประทับใจแน่นอนนะครับเพราะแรงม้านะครับที่ให้มาเนี่ยจากโรงงานเนี่ยเคลมกันไว้ที่ สี่ร้อยสิบสอง แรงม้า เจ็ดร้อย นิวตันเมตรเนี่ยหลังการจูนผมบอกเลยนะครับผมส่งงานเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยต้องมี ห้าร้อยแปดสิบ ไปจนถึง หกร้อย แรงม้านะครับที่เครื่องนะครับแล้วแรงบิดบางคันเนี่ยผมอย่างที่บอกคือดันจะได้ถึงเกือบพันนิวตันเมตรนะฮะแต่โดยปกติอย่างที่บอกว่าอาจจะส่งไป แปดร้อย นิวตันหรือ เก้าร้อย นิวตันเมตรก็แล้วแต่ผมจัดให้ได้หมดเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเจ้ารถรุ่นนี้ใครที่เคยดูกันมาเนี่ยยิ่งสีนี้ด้วยจะเห็นว่าผมเนี่ยเล่นกันมาตั้งแต่ออกมาตอนแรกๆนะครับแล้วก็ซื้อใช้เองน่าจะเป็นล็อตแรกๆของประเทศไทยเราก็ศึกษานะครับแล้วก็วิจัยพัฒนากันมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Cayenne Plug-in Hybrid นะครับจะเป็นตัว Cayenne ธรรมดา Cayenne Coupe รวมไปถึง Panamera นะครับในหลายๆคลิปเนี่ยถ้าใครดูอยู่นะครับผมก็จะจูนรถรุ่นนี้เน้นเป็นพิเศษด้วยเนื่องจากว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับก็ใช้รถรุ่นนี้อยู่เพราะฉะนั้นข้อมูลเนี่ยการเก็บข้อมูลไม่ว่าจะเป็นการใช้งานจริงเนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับกว่าคนที่ทำการจูนเพียงแค่อย่างเดียวนะครับแล้วตอนนี้อย่างเราเห็นคันนี้เนี่ยคือล่าสุดคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าลูกค้าดูจากรถผมมาเนี่ยโหบอกว่าไปลองขับเพราะอย่างที่บอกผมไม่ได้มีเพียงแค่ paper ให้ดูไม่ได้มีเพียงแค่คลิปนะครับที่ตัดต่อสวยๆให้ท่านได้ดูอย่างลูกค้าบอกขอลองก่อนได้ไหมผมขอลองรถน้าแจ่มก่อนถ้าใครเคยเห็นรถผมนะครับผมเคยรีวิวไปแล้วอย่างคันนั้นเนี่ยใส่ล้อเนี่ยเป็นล้อยี่สิบสองนิ้วแล้วรถมาก็วิ่งมาแบบเขาเรียกว่าใช้งานมาก็พอสมควรท่อไอเสียลูกค้าเน้นเลยบอกว่าอยากได้เสียงที่เร้าใจกว่าเดิมนะครับแล้วก็ ไม่ดังจนเกินไป เพราะรถเนี่ยใช้งานทุกวัน แล้วก็กลัวปัญหาเรื่องของท่อเสียที่มีวาล์วคือวาล์วเนี่ยผมพูดเลยนะครับ ถ้าออกมาจากโรงงานเนี่ยค่อนข้างที่จะไว้ใจได้ แต่หลาย ๆ แบรนด์หลาย ๆ ยี่ห้อ ซึ่งทำท่อแล้วมาใส่วาล์วปิดเปิดเนี่ยสักระยะหนึ่งมักจะมีปัญหา ผมก็เลยคิดว่าเราจะทำท่อแบบไหน คือหนึ่งเสียงต้องแน่น เสียงต้องนุ่ม และต้องเร้าใจขับต้องไม่หนวกหูซัดความเร็วสูงต้องไม่ฮือเข้ารถนะครับทำยังไงล่ะ แล้วก็ไม่ต้องมีวาล์วที่มีปัญหาด้วย AZC Muffler จัดให้ครับ อย่างคันนี้เป็นท่อ fully ไทเทเนียมทั้งเส้น เหมือนรถผมเลยทุกอย่าง อย่างที่บอกลูกค้ามาลองรถผมแล้วรู้สึก happy น้าลุยเลย ผมขอใช้น้ำมันเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับน้าคิดว่าทำยังไงให้มันที่สุดจัดมาเลย คันนี้เราไปจูนกันที่ไดโนแดมนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นที่ที่ผมจูนรถที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยอยู่เป็นประจำในสายยุโรปนะครับ แรงม้าอย่างที่เห็นนะฮะคิดดูว่าเพิ่มมาขนาดนี้นะครับ อาจจะยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวผมไปลองให้ดูเลยว่าศูนย์ถึงร้อยเท่าไหร่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเท่าไหร่ศูนย์ถึงสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่าไหร่ และความเร็วปลายดูซิว่ายาวพอไหม อัตราเร่งเคลมโรงงานมาประมาณ ห้า วิกว่านะครับ จูนแล้ว stage นี้ไม่ได้ทำอะไรเยอะเลย จูน stage หนึ่งท่อไอเสียหนึ่งชุดวิ่งยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ผมพาไปชม
เดี๋ยวเราจะไปลองนะครับบนถนนที่อาจจะต้องหาที่ที่ไม่มีรถนะครับ เดี๋ยวลองให้สักนิดนึงว่าอัตราเร่งเป็นยังไง ดูกันสดๆ real ๆ ไม่ใช่ดูเข็มไมล์บน dyno นะครับ ลงถนนจริง วิ่งจริง ความ smooth นะครับ โอ้โห อย่างวืด อย่างวืดนะครับ ผมบอกเลยว่าติดเท้าแน่นอน ขับ smooth คันเร่งเบาสบายอันที่ได้ยินนะครับลำโพงผมอาจจะไม่ได้ใช้ลำโพงดีมากนะฮะ ให้ฟังเสียงท่อนุ่มและเงียบมาก โอ้ยโอ้ยทำไมมันแรงขนาดนี้ ผมบอกเลยนะครับ feel แบบนี้รถสปอร์ตระวังโดนดันนะฮะ โอ้โหดูดิ โอ้โห โอ้โห ดึงหน้าหงาย อย่างที่บอกการจูนเนี่ย เราจูนทั้งตัว อี ซี ยู ของตัวเครื่องยนต์ด้วยนะครับ แล้วก็ไป control เรื่องของตัวระบบไฮบริดด้วย เสริมพลังของมอเตอร์ แล้วก็มีการปรับเซตในเรื่องของการชาร์จ recharge ทุกอย่างเราปรับจูนหมด อย่าลืมนะและที่สำคัญไม่ต้องกังวลว่าข้อมูลเดิม ไฟล์เดิม เวลาจะไปเข้าศูนย์นะครับ ลูกค้าบางท่านกังวลว่ารถจะไปเข้าศูนย์ได้หรือไม่ รถมีปัญหา เราสามารถใส่ไฟล์เดิมทั้งหมดที่เป็นข้อมูลของรถคันนั้นๆ กลับไปได้เหมือนเดิมทุกอย่างทุกรายละเอียดนะครับ อันนี้ย้ำเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไปว่า เอ๊ะ เราไปจูนเยอะเกินไปหรือเปล่า แล้วค่าเดิมมันยังอยู่ไหม ทุกอย่างเรามีไฟล์นะครับ เก็บไว้ ทุกคันนะครับทุกคัน บางคนนะครับแบตหมดไวแบตหมดช้า เราสามารถ ปรับนะครับลูกค้าอยากให้แบตชาร์จเร็วขึ้นกว่าเดิม ทำได้หมดนะครับทำได้หมด ตอนนี้ผมให้ฟังเสียงท่อ นะครับถ้าเราขับกันแบบปกตินะฮะว่าเสียงท่อนุ่มนวลไหม นะครับ ดูครับระบบการชาร์จไฟ นะครับยัง ทำงานแบบปกตินะครับไม่ได้มีการที่จะไปตัดระบบอะไรมันนะฮะ ทุกอย่างยังคงเป็นระบบของ Porsche สมบูรณ์แบบเหมือนเดิม ไป โอ้ย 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 โอ้โหรถใหญ่ๆแบบนี้ดูฮะ สองร้อยแล้วเร็วมาก น้ำมันหมดด้วย นะฮะน้ำมันหมดด้วย น้ำมันหมดด้วยมาไม่ได้ดูน้ำมันกันเลยฮะ ไป โอ้โห เร็วจัดอะเร็วจัด นี่มันยักษ์นะเนี่ยนี่มันรถยักษ์นะ โอ้โหดูไปดูไป ไปไม่เกรงใจใครเลยไปไม่เกรงใจใครเลย โอ้โหขอเบรกก่อน ขอเบรกก่อน
เป็นไงครับผมพาไปชมกันมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบน dyno แรงม้าเราเห็นชัดเจนนะครับวิ่งถนนเป็นอย่างไรอัตราเร่งเป็นยังไงอัตราการบริโภคน้ำมันก็ประหยัดกว่าเดิมด้วยนะครับถ้าเราขับแบบคงที่นะฮะแต่ถ้าเราซัดตึงเนี่ยโอเคอาจจะกินกว่าเดิมนิดหน่อยแต่ถ้าขับใช้งานเหมือนพฤติกรรมเดิมที่เคยใช้มานะครับขับแบบปกติประหยัดกว่าเดิมผมบอกเลยฮะกับการจูนแบบนี้นะครับที่สำคัญฮะอย่างที่บอกนะครับเมื่อกี้ลองให้ชมแล้วนะฮะคือผมทำรถเนี่ยผมทำรถแบบรถตัวเองส่วนใหญ่รถเวทพวกนี้จะเป็นรถผมหรือรถคนรู้จักซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าตัวผมเนี่ยไม่ได้ทำการตลาดในการจูนรถยุโรปหรือไปคิดราคาที่มันแพงโอเวอร์เพราะว่าค่าโฆษณาเนี่ยผมไม่มีนะครับทำกันแบบวิจัยกันนะครับแล้วก็ลองขับทุกอย่างที่อย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกนะครับว่าความได้เปรียบคือส่วนใหญ่แล้วรถทุกคันที่วิจัยจะเป็นรถผมเองเพราะฉะนั้นการใช้งานผมเก็บข้อมูล Data Log ทั้งหมดนะครับแล้วเก็บเนี่ยเป็นปีนะครับกว่าจะมาถึงจุดที่สมบูรณ์ที่สุดในการใช้งานเพราะเราไม่ได้ใช้ไฟล์ฝรั่งแล้วเอามาโยนใส่ต้องเข้าใจนะครับการจูนรถยุโรปเนี่ยบางทีเนี่ยเราไปซื้อไฟล์เข้ามานะครับแล้วก็มาโยนใส่นะครับเขาไม่ได้ใส่ใจเรามากมายหรอกนะครับมันก็เป็นไฟล์สำเร็จรูปหรือบางทีเนี่ยเขาจะแก้ไขตามไฟล์ที่เราส่งเข้าไปแต่อย่าลืมฮะอากาศในแต่ละวันของบ้านเราเนี่ยมันไม่ธรรมดานะครับค่าน้ำมันในแต่ละปั๊มนะครับมาตรฐานของแต่ละปั๊มบ้านเรามันก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมเก็บข้อมูลคือข้อมูลที่บ้านเราถนนบ้านเราอากาศบ้านเรานะครับน็อกไม่น็อกเร็วไม่เร็วแรงไม่แรงเพราะนั้นเป็นข้อมูลจริงและ real time ใครที่คิดว่าอยากจะลองดูนะครับกับร้านที่อาจจะไม่ได้ใหญ่โตมากนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการโฆษณาอะไรที่หรูหรามากมายแต่ฝีมือ tuner ของผมบอกเลยว่าคนนี้อยู่เบื้องหลัง รถแรงๆบนถนนบ้านเราเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆมาจับมือกับผมนะฮะกับการที่ทำงานแบบละเอียดละเอียดแบบนี้ลองดูครับถ้าเป็น Porsche นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะฮะผมมั่นใจครับว่าเนียนแน่นอนแรงแน่นอนนะครับแล้วระบบท่อไอเสียคุณลอง search ดูครับคุณรู้อยู่แล้วล่ะว่าท่อที่นี่เป็นอย่างไรไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนคุณภาพสู้ท่อนอกหลักแสนสองแสนได้สบายๆในราคาที่คุณจ่ายไปนะครับไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะฮะและที่สำคัญนะของไทยดีกว่าของนอกอีกเยอะมันอยู่ที่คุณครับว่าคุณจะใช้เงินในกระเป๋าเนี่ยได้คุ้มค่าสักแค่ไหนนะครับและอย่างหนึ่งที่อยากจะย้ำนะครับเดี๋ยวลองดูตรงนี้นิดนึงคือท่อนะครับอย่างคันที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเป็น fully titanium นอกจากจะได้เรื่องของเสียงที่ดีแล้วความทนทานที่มหาศาลความสวยงามแล้วดูนี่ครับ เบาหวิวฮะเมื่อเบาหวิวคุณได้อะไรครับรถคุณน้ำหนักเบาขึ้นนะครับอัตราการบริโภคน้ำมันก็จะน้อยลงแล้วถ้าใครเห็นตำแหน่งท่อผมออกแบบเนี่ยไม่ใช่แค่สวยงามนะครับหม้อพักที่เคยขวางลมอยู่ข้างล่างจากโรงงานเนี่ยผมซุกเก็บขึ้นไปข้างบนแอโร่ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับอ่ะลองดูนะครับช่องทางการติดต่อนะครับใครที่อาจจะไม่เคยเห็นนะครับคลิปที่เกี่ยวกับรถยุโรปผมเยอะมากนักนะครับก็ติดตามได้ทั้งหมดทุกช่องทางนะครับแล้วใครที่ดูแล้วคิดว่ามีประโยชน์ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับวันนี้ไปก่อนสั้นๆใครอยากได้งานดีๆแบบนี้ติดต่อเข้ามาครับบอกเลยว่าแรงจริงไม่แพงด้วยสวัสดีครับ